อ่านี่ก็งานต่อเติมนะครับ ก็ต่อจาก ส่วนนี้ขึ้นไป ของเก่าก็จะมีตัวปลาคาร์ฟ แล้วก็พัดรอบๆหน้าคาบุกิดอกไม้ นี่เป็นรอยของใหม่ที่เราต่อขึ้นไป ก็ด้านบนก็จะมีหน้าหน้าคาบุกิตัวนี้ ที่เป็นของเก่าอยู่แล้ว เราก็ได้ เติมเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆ
นกแอร์ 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 อืม
อ่าแล้วก็ ดอกบัวดอกนี้ก็จะมีอยู่แล้วนะครับ เราก็ได้ เดินเดินเส้นใหม่นิดนึง แล้วก็เสริมก้านบัว ใบบัว
สองที
ครับยังไงก็ติชมด้วยครับ
เรา ไม่